สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่เพื่อนผมนะครับ
ได้ยัง
ผมบอกป้านะ
ก็คือแผลพอ
ผมปีทำยูทูบ
ฮะ
ปีทำยูทูบ นี่เพื่อนผมครับ
มาไล่ให้กันนี่มันมืดนะ
นี่เพื่อนผมนะครับเพื่อนๆ คุณใหญ่
มาเพ่บินมาไล่เพ่
สมัยก่อนเปิ้นก็อยู่โรงพยาบาล
เจ้า
เปิ้นก็เกษียณหมดแล้วเปิ้น
นี่คนเกษียณแล้วนะนี่
ไปอยู่โรงพยาบาล เกษียณ
เกษียณแล้วต้องอายุ60แล้วมึงเหรอ
ผม เจ้า ผมตักเปิ้นว่ายังไม่อยู่ยืน
ยังไม่ยังอยู่
ยังอยู่นะครับเพื่อน
ก็เปิ้นเป็นวัยรุ่นอยู่แน่
นี่เขาเปิดมาแอร์หาผมครับ
มาก็ได้ของฟรีด้วยนะนี่เจ้า
วันนี้ผมก็ <laughs> ปีใหม่ตรุษจีนเปิ้นครับวันนี้ป้านาก็เหมือนผมดีใจบ้านะครับ
เจ้า ไผมาซื้อไผ่ที่บ้านเนาะ
ว่า เพื่อนๆยังมีชีวิตอยู่นะ
นึกว่าหายไปแล้ว
ดีครับดีดีดีครับดีแล้วที่มาหาผมนะครับผมดีใจขนาดนั้นครับ
เอ อ
ผมบอกว่าเพื่อนผมจะมาหาผมเห็นมันได้ สงสัยถ้าจะอยู่สักร้อยมัน
เออ แน่นอน99
วันนี้สมัยก่อนมันอยู่อำเภออยู่อันก็ อยู่โรงพยาบาลอำเภอเวียงสามันนะครับ วันนี้ผมอยู่โรงพยาบาลน่าน เสียกันหมดแล้วครับเพื่อนๆดีใจจ้อยนะครับเพื่อนรักโอ้เพื่อนๆครับ
เจ้า
ขอให้เพื่อนๆอายุยืนนะครับ
เจ้า
ดีใจครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับแต่ผู้จักคุณใหญ่ห้องก็ครับ
สุขภาพแข็งแรงนะเจ้า ตักมาเน
ยังมีเห็นหลายคนอยู่ครับที่ผมบ่ได้มาหาผมนะ
อะบ๊ายบาย อ่า
บ๊ายบายครับเพื่อนๆ
อ่า